หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก นี่เลย นายเนไก่น้อย รับเติมเกม FC Mobile มีทั้งแบบ Mail Pass UID และมีโปรโมชั่น Pre-Order ที่ราคาแสนจะถูก ติดต่อได้ที่เพจนายเนไก่น้อย หรือ แอดไลน์ @544tsenw แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากนายเน เดี๋ยวแอดมินส่งจุ๊บให้หนึ่งที
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ทำทีม งบ 300M ครับผม ไม่เกินจริงๆไม่เกิน 300M นะครับ ไปดูกันก่อนเลยว่าผมจะซื้อตัวอะไรมาบ้าง นี่ เช็ค31ล้านบวกไป เปอร์ตี30ล้านบวกไป เตโอ50ล้านบวกไป เม็ดแดงนะ ของลิเบรี่26ล้านบวกไป ยูเซบิโอ25ล้านบวกไป สล็อตเบกบวกไป40ล้านเม็ดส้ม คีเมนแจ36ล้านบวกไปเม็ดส้ม เควินเดบรอย29ล้าน7บวกไปนะครับ เจรามี่ฟิมปง18ล้านบวกไป แล้วก็มีตัวอยู่ในรหัส2ตัวนะครับ1โตนาลิเม็ดม่วงเทส2โมฮัมเหม็ดซาร่าบัลลงดอร์104เม็ดแดง
Wow!
พอจัดทีมปุ๊บ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ชอบอ้าวลืมเปลี่ยน ครับฟืบเป็น OVR 103ครับผม103ครับ ตบมือครับตบมือตบมือ103ครับ ของแท้บอกเลย ผมพูดจริงๆนะครับว่ามันของจริงจริงนะจริงนะคือ คือประมาณ10ล้านประมาณ30 M ครับประมาณ30 M ไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้จริงเดี๋ยวไปกันเลยครับว่ามีตัวไหนเราดีบ้าง ก็นี่ครับจะได้เป็นตอนไปเลยครับเราครับอ๋อที่ผมไม่ได้เข้าไปเลยครับคือแบบ คืออะไรครับคืออะไรผมมันน่าจะไม่ได้เพื่อนฝากมาฝากให้ถ่ายคลิปเนี่ยไม่ได้ผมไม่น่าได้ถ่ายคลิปนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งพูดเลย คือแรงมันยังไม่สูงก็เลยไม่เจอคนก็เลยมาเจอบอทแทนผมเข้าใจกันด้วย นะครับ ไปครับ เพื่อนผมมันก็น่าจะเอาไปเล่นนะ แล้วสตูมอ้าว ยูเซดักดานเชิญแล้วสตูมโอ้ยเข้าเลยครับโอ้ยเชี่ยของจริงว่ะ โอ้ยว่ะ ของจริงครับยูเซบิโอตัวนี้ก็เท้าห้านะครับน้องๆก็รู้ไว้หน่อยอ่ะคือมันของแท้อยู่แล้วอ่ะ แล้วสตูม ว่ะ ของแท้ 10M อะครับ ว่าเรามีงบ300อ่ะ เย้ ดูกันเลยครับผม ว่าแต่ละตัวนะครับ อัพอย่างไรนะครับ แต่ละตำแหน่งควรอัพแบบไหนนะครับเผื่อมือใหม่ใครกำลังอัพผิดนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ นี่ครับปีเตอร์เซ็กครับ ผมจะอัพอันนี้3นะครับ การพุ่งตัวเนาะ แล้วก็อัพ shot stopper 1นะครับ แล้วก็สล็อตเตอร์เบกนะครับสล็อตเตอร์เบก เนี่ยผมจะอัพเป็นถ้าเป็นเม็ดส้มนะ มันจะเป็นตั้งรับ3กล้าม1แล้วก็กำแพง1นะครับ ส่วนคิมินแจเนี่ยเหมือนกันเลยครับคิมินแจนี่เหมือนกันเลย เป็นตั้งรับ3กล้าม1แล้วก็กำแพง1นะครับ ฟิมปงเนี่ย ผมจะอัพเป็นตั้งรับนะครับ ตั้งรับแล้วก็ไอประสานเนี่ยครับฟูลแบ็กตัวหยุดเกมนะครับ แล้วก็เตโอนะครับผมจะอัพเป็นสมดุลเนาะสมดุล3แล้วก็มีไอหน้ากากเนี่ยฟูลแบ็กนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตัวหนึ่งขึ้นแล้วก็ตัวหนึ่งเป็นเกมรับนะครับ เพราะว่าฟูลแบ็กเนี่ยมันต้องดันสูงอยู่แล้วผมคิดว่าอัพตั้งรับไว้สักตัวก็ยังดีนะครับ เปอร์ตีนะครับ MWL เปอร์ตีผมจะอัพเป็นตั้งรับ3แล้วก็ตะขอ1นะครับ กองกลางตัวปักหลักเนาะ โตนาริผมตัวนี้เขาใช้เป็นเม็ดม่วงผมก็เลยต้องอัพตั้งรับ3ไปเลยนะครับ แล้วก็เควินเดอบรอยอ่ะจะอธิบายหน่อย เนี่ยที่จริงเควินเดอบรอยทุกคนรู้ที่หลอดพลังงานครับพลังงานมันจะเป็น4ดาวครึ่ง พอผมมาอัพตั้งรับ3ปุ๊บเอ้ยสภาพร่างกาย3ปุ๊บแล้วผมมาอัพ box to box นี่ปุ๊บ อันเนี้ยมันจะเป็น5ดาวนะครับ ก็ช่วยในเรื่องแบบว่า เวลาวิ่งเต็มเกมเนี่ย มันจะไม่เหนื่อยเร็วแค่นั้นแหละครับ ฟองลิเบอรี่แฟงฟองฟองฟิงฟองผมก็จะอัพเป็นสายฟ้านะครับ แล้วก็ ลอมดอยสเตอร์นะครับ แล้วผมก็อัพซาร่านะเอ้ยแล้วผมมาดูที่ซาร่า ซาร่านี่ผมอัพเป็นสายฟ้า1เอ้ยสายฟ้า3แล้วก็เหมือนกับฟองลิเบอรี่นะครับ แล้วก็ยูเซบิโอนะครับผมจะอัพเป็นรวดเร็วนะครับ รวดเร็วหรือคล่องแคล่วนั่นแหละ คล่องแคล่วหรือรวดเร็วนั่นแหละแล้วผมก็จะอัพเป็นโต้กับนะครับ1นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีมก็ประมาณนี้แหละมันก็ไม่เกินนี้หรอกครับ จริงๆอ่ะ คือทีม 300M เนี่ย คือผมคิดว่ามันก็แอบทำยากอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถผมหรอกครับ จริงๆก็แบบ มันก็ชิลแหละครับ ผมมันโหดอยู่แล้วอ่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม ตามติดตามกันได้นะครับทำคลิปพลาดตรงไหน เจอกันครับวัยรุ่น
เอออกมาละพี่